จะมาขอขอคุยกับแม่เกี่ยวกับเรื่องยาหอบแม่กินหน่อย แล้วก็อาจจะ ได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอด้วย
ดาราคนนี้
เพื่อเพื่อจะได้เพื่อจะเอาไปให้คนอื่นเขา เขาได้ได้เรียนรู้พวกนี้ด้วย
นะนะให้พี่นาไปทางไหนเนี่ย
ขอขออนุญาตแม่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะ
ทางนี้นะ
ครับผมไปเลยครับพี่
แม่แม่บอก
เราจะทำเป็นพวกสารคดีเกี่ยวกับอันตรายจากการใช้ยานะครับแม่ก็เลยว่าอาจจะอ่าสอบถามข้อมูลจากแม่แล้วก็ถ่ายรูปแม่เพื่อไปเป็นสารคดีหน่อยนะครับ พอได้อยู่เนาะ
ไม่เป็นไร
อ๋อครับ
เดี๋ยวได้ออกทีวี
แม่แม่ชื่อสมัยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่าอายุหกสิบสามนะครับ เอ่อพอดีถามดูได้ว่าแม่ แม่เนี่ยมีโรคประจำตัวคือความดันใช่ไหมครับความดัน
ความดันกินยาความดัน
เป็นเป็นมานานแล้วใช่ไหมความดัน
สองสามปีแล้วแหละ
สองสามปีเนาะ
สองปี
สองปีแต่ว่าเพิ่งไปที่โรงพยาบาลรักษาความดันประมาณสองปี ครับแล้วเอ่อแต่แต่แม่เนี่ยเป็นหอบหืดด้วย แต่ว่าไม่ได้บอกหมอเวลาไปเนาะเพิ่งมาบอกทีหลัง
จ้ะ
ครับตอนนี้หอบหืดเนี่ยแม่แม่ไป รักษาโดยการไปซื้อยากินเองใช่ไหมครับ
ซื้อเองกิน
อ๋อซื้อที่ไหนนะครับ
ในร้านตลาดที่ที่ ร้านค้านั่นแหละ
อ๋อร้านค้า เป็นร้านขายยาใช่ไหมครับ
ร้านขายยา
เป็นร้านขายยานะครับเอ่อแม่ซื้อเป็นชุดมาใช่ไหมครับ ชุดหนึ่งมีกี่เม็ดนะครับ
อ่า
สามเม็ดนะครับ
ตามเม็ด
อ๋อมีตัวอย่างไหมครับแม่
มี
อ๋อขอดูหน่อยนะครับ
เอาว่างวันไหนว่าหมอ
เอามาตั้งแต่เมื่อวานได้กิน
ยังเหลือไหม
ฮะ
ไหมเมื่อวานไม่ได้กินใช่ไหมได้กินไหมคะ
ไม่แหละ ลืมเลย
อ๋อครับ อยู่อยู่ใกล้ไหมเหรอเดี๋ยว
อยู่ในบ้านนี่แหละ
บ้านนี่แหละ
ซ่อนเอาไว้
ไม่ได้ซ่อนเลย
อันนี้อันนี้อันนี้แม่มาใส่เพิ่มเลยหรือว่ามัน
เม็ดเดียวอัน จ้าพ่อ
ใส่เพิ่มเป็นยากินวาดของแม่เราเพิ่มลูก
แม่กินแล้วแม่ก็เลยเอาไว้ตรงนั้นนะยานมันลืม
อ๋อเดี๋ยวยายาที่เป็นจริงมันมีกี่เม็ดนะเราลอง
อันนั้นยาไขมัน
เราเอาออกมาเลย
ลดไขมันเนี่ย
<laughs> เหมือนยามันหลาย
เดี๋ยวงงเดี๋ยวงง
ขออนุญาตนะแม่นะ
เลยเอาไว้ยานมัน
น่าจะเป็นเด็กซ่านะ
เด็ดแล้วก็เลยเก็บไว้เก็บไว้
อ๋อสามเม็ดนี้นะ
วางไว้อย่างนี้ไหม เออจะเห็น
อ่าอันนี้โคสอัพหน่อยเป็นยาชุด
สองปีแล้ว
อันนี้เป็นยาชุด
กินอย่างไร
แม่เวลาไปซื้อนี่แม่เรียกว่าอะไรนะเวลาไปซื้อนี่
จุดสองห้า
จุดสองห้า
ใช่คิดเก็บ
ตรงนี้
ไว้ไม่รู้ว่าเขาซื้ออะไรหรอกเลย
มาลูกปืนเลย
เห็นไปมีเลขสองกับเลขห้าก็เลยจุดสองห้า
มันจะเป็นสองจุดห้าบิคานิวอะค่ะ
มีเหรียญวางไหม เหรียญบาทอ่ะ
สองปีแล้วไม่เคยมี
มีป่ะ
ยา
เปรียบเทียบ
อ๋อจะได้ดูขนาดเหรียญบาท
จะได้เทียบไซส์ได้
อ่า
โอ้ยลมแรงแล้ววันนี้
นี่อากาศแบบลมนี้ดี
คนร้ายหลายนี่เขายังเปิดคิวให้มาได้นี่
ใช่ไหมคะเพิ่งเปิดคิวผ่านไป
พอดีออก
โทรไปบอกว่าให้ด่วนเลย
เปิด พอออกมาจากห้องเนี่ยห้องตรวจพอดี
พี่เก๋แกประกาศเรียกเลยนะให้เขาไปประกาศเลยแม่สมัย
นั่นแหละ นี่ตัวเล็กจะออกมาจากห้องตรวจพอดี
เวลาเวลาแม่ไปซื้อแม่เรียกว่ายาเลยนะ
จุดสองห้า
ยาจุดสองห้าเหรอ
จ้ะ
อ๋อแล้ว
สามเม็ดจุดสองห้า
สองห้า
มี
อ๋อเราเราเราเขาก็จัดให้เลยใช่ไหมฮะเขาเขาจัดต่อหน้าแม่หรือว่า
ต่อหน้าเรานี่แหละ
อ๋อเป็นยาชุดจัดต่อหน้าเลยนะ
จะเอามาเทแล้วก็ ใส่ถุงให้เลย
แล้วเวลาฝากพ่อไปซื้อเนี่ยแม่บอกว่าไง
จุดสองห้า
อ๋อเหมือนกันใช่ไหม
ไอ้ตัวเล็กไปซื้อก็ ยาจุดสองห้าแก้ไปก่อน
อ๋อชุดละเท่าไหร่นะครับ
ชุดละสามบาท
สามบาท เริ่มเริ่มเริ่มซื้อมากินตั้งแต่ตอนตอนไหนนะ
มันจะคำนวณไม่ได้แต่ว่าสองปีสักสองปี
เออ
แต่ว่ามีอาการด้วยล่ะ
สองปีหรือยี่สิบปี
พ่อบอกว่าตั้งแต่ก่อนมาบ้านนี้
ตกศูนย์ไปตัว
นึง บ่ได้กินหมอบ่ได้กินมามามาอยู่นี่แหละจะกิน
ตีอยู่โรงพยาบาลไม่ได้กินเนาะ
กินจะปล่อยมันขึ้นมันหอบย้อนละ
ซื้อมาตั้งแต่อยู่โรงเรียน
เออใช่หรือเปล่าตกลงกี่ปีกัน
อะไรก็
แม่แม่แม่กินแม่กินมากี่ปีกันยี่สิบกว่าปีหรือว่าสองสามปี
เอาเอาจริงได้ยัง
เอาจริงๆเลย
ปี
สองบวกศูนย์ไหม
สองปีเหรอ
ไม่ไม่มีบวก
อ๋อ
สองกับปี
อ๋อทำไมพ่อใหญ่จำผิดเหรอครับ พอดีเราเราไม่ได้เอาไปทำอะไรนะฮะเราเราถามเพื่อเอาไปเก็บเป็นข้อมูลเฉย
ไม่ได้ไปจับร้านเขาหรอกแม่
เขาไม่ได้ถามดอกเอายาแก้
ๆไม่ได้ไปจับร้านเขา
มันอยากรู้ว่าเขากินยานี้มันดีขึ้นบ่หรือว่าเร็วลงหรือว่ามันเป็นยังไงสินะ
มันบ่มีอาการอหย่างในคุณหมอสองปีแล้วแม่จะบ่ได้ พูนบ่ได้เข้าโรงพยาบาลมันต่อไปไม่ได้เข้าโรงพยาบาล ไม่ได้ไปพูดอะไร
อ๋อครับ
คือกินแล้วได้ผล
ไม่ใช่ออกซิเจนเลยไม่ได้อะไรเลย
กินกินแล้ว
แต่ก่อนที่มันเป็นแต่ก่อนที่มันเป็นหนักถ้าขึ้นมามันก็เอามาลงมือใส่
หนักหนักยังไงครับ
หนักหนักเลยหอบ
หายหายใจไม่ออกเลย
หายใจไม่ออก แล้วก็เป็นเม็ดเป็นเม็ด
อ๋อพอกินไปแล้วมันยังไงฮะ
สบาย
สบายมันโล่งเลยใช่ไหม
สักห้านาทีสิบนาทีเลยมีอาการดีขึ้นมา
ครับแล้วแล้วกินยังไงฮะกินกินกินวันกินวันละกี่ชุด
กินวันละแต่ถ้ากินติดต่อก็วันละชุด
วันละชุดนะทุกวันเลยใช่ไหม
ไม่ทุกวันแต่ถ้ามันมี ถ้าไม่มีอาการก็ไม่กิน
อ่า
ถ้าเหนื่อยๆมาก็กิน
อ่าแล้วสมมติสมมติอ่าแบบเฉลี่ยนะเดือนหนึ่งเนี่ยกินกินละกี่ชุด
ไม่ถึง
เหรอ
ตั้งใจ
เดือนละสองครั้งยี่สิบชุดก็ก็เกือบก็เกือบวันละชุด
สองวันสามวันทีนึงเนาะ
แล้ว ใช้มาประมาณสองปีเลยนะครับ อ่าแล้วแล้วพอเริ่มมีปัญหาเนี่ยทำไมถึงถึงถึงแบบหยุดใช้อ่ะ มีปัญหาอะไรไหมเวลาใช้ ไม่มีเลย ไม่หยุดอ่ะกินตลอด
เอาไว้ประจำบ้าน
อ๋อ
เวลามีอาการ
แล้วทำไมถึงไปโรงพยาบาลล่ะฮะที่ว่าเอ่อไปใช้ยาโรงพยาบาล
ก็ยาความดัน
เรื่องความดันเนาะ
มาเยี่ยมบ้านแล้ว ก็คือในทีมเราลงมาเนาะเรามาหาเยี่ยมบ้านแล้วก็ขอร้องให้ทานตัวนั้นน้อยลง ก็คือให้ไปรักษากับคุณหมอดีกว่า
ทีมลงมาเห็นอาการผิดปกติของคุณยายเช่นอาการอะไรนะครับ
ทีมเริ่มเห็นแบบแม่
ไหน buffalo อะไรนะเนี่ย
Buffalo ครับ
เริ่มมีตรงเนี้ยค่ะ
อันนั้นมันเป็น
ทีมทีมลอง close up ตรงนี้หน่อย
อะไรแบบเขาเรียกอะไร สำคัญ
pause ไว้ก่อนก็ได้แล้วก็มา close ใหม่ตรงนี้กัน นี่คือ buffalo hump นะครับ ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะ
กลมลงใหญ่กลมลง
เรียกว่าอะไรฮึ
นอก
นอก
บ้านเขาเอิ้นนอกแต่ว่าภาษาไทยเอิ้น
เป็นเป็นภาวะจากอะไรนะครับ
การใช้สเตียรอยด์ค่ะ
สเตียรอยด์เกินทำให้เกิดอาการ
อ่าก็คือเขาเรียกว่า moon face buffalo hump ก็คือน่าจะเป็นแบบรูปพระจันทร์ใช่ไหมคะอาจารย์
อ๋อ
เขาเรียก moon face buffalo hump
hump นี่ก็คือมันจะเป็นหนอกอยู่
เป็นหนอกขึ้นมา
เป็นหนอกอยู่ตรงบริเวณหลังคอ
คอใช่
ครับ
เป็นหนอก
ซึ่งมันเกิดจากการอะไรนะสะสะสมโซเดียมหรือเปล่า
อืม
ไม่ไม่รู้
เออแล้ว
เนาะ
อาจารย์
ยิงไม่อยากใช่รู้
ใช่ค่ะพี่อ้อย
อาจจะเยอะ
อันนี้อันนี้เป็นอะไรครับเหมือนคล้ายๆกันนะ
เราว่าเราเป็นกรรมพันธุ์
อานิทนนะ
มันอาการ ไม่ดี
ไม่ดีใช่ไหม
ถ้ากินน้อยลง
อ๋อไม่ดี
ถ้ากินติดต่อกันวันละชุดชุดมัน
มันจะดีใช่ไหมครับ อ๋อแล้วเราใช้ยาโรงพยาบาลด้วยมันไม่ดีขึ้นเหรอ
พูดอยู่
ไม่พ่น
ไม่พ่น
เราไม่ใช้บอกเราอยู่ว่าให้ใช้
มันไม่มีอาการก็มันพอทุเราไอ้มันก็เราก็ว่าอยากใช้เนาะ
ไม่ชอบยา
ไม่แล้วยาเม็ดนี้กินแล้วก็ไม่ได้ผลเหรอ
กินอยู่จ้ะนี่
แล้วดีกว่าดีกว่ายาชุดไหม
มัน เหมือนเหมือนกันเหมือนเหมือนกัน แต่มันน้อย แต่เรากินอันตรงนั้นมันได้
มันแรง
ได้ได้ผลแล้วเนาะมันจะเอาอันตัวใหม่มากินมันก็
รู้สึกมันแรงน้อยกว่า
จ้ะ
ก็แสดงว่ายังยังพอใจกับเรื่องยาชุดหน่อยแต่ว่า <laughs> เขาไม่เห็นผลชัดเจนอ๋อ แม่แม่ไปตรวจอะไรก็ตรวจร่างกายประจำปีอะไรไหมก็มีอะไรผิดปกติไหม
ตรวจ
ตรวจไปตรวจ
มวลตรวจมวลกระดูกไหม
มวลกระดูกไม่
ไม่ไม่ได้ตรวจเนาะคุณหมอเนาะ
คอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์
มีไขมันสูงค่ะตอนนี้ก็คือได้กินซินวา
แล้วไอ้ตรวจการทำงานของของไตเลยเป็นอะไรปกติไหม
ไตปกติค่ะผลผลเยี่ยวไมโครอัลบูมินยูรีนก็ปกติ
อืม ยังไม่มีผลต่อสเตียรอยด์เท่าไหร่ต้องกินมาเยอะกินมาสองปีเนาะ
ตอนนั้นบอกหนูว่ากี่ปีนะสามเมื่อกี้พ่อใหญ่แอบบอกว่ายี่สิบ
แต่ว่าแต่ว่า
ตกลงมากี่ปี
เรา
เราบอกว่าซื้อแต่ลงใหม่เด้เราต้องคนซื้อได้แล้วว่ะ
เราซื้อตั้งแต่โรงไม้ใช่ป่ะ
อืม
เออใช่ไหม ผมเลย
มันแม่นบ่คุณหมอ
ลองคิดมาเร็ว
จำบ่ได้
จำได้บอก
ว่าแม่นบ่คุณหมอบ่จริงดอกว่ากินแล้วรู้อยู่
เออ ไม่ไม่ก็เห็นฝากซื้อแต่สมัยก่อนมาบ้านเนี่ย กิ๊กเห็นเห็นเพื่อนบอกเมื่อกี้นะ
เออเพื่อนบอกซื้อมาตั้งแต่สมัยอยู่โรงไม้ใช่ไหม
เออ
อาจจะเป็น
ยายยายพูดตามจริงโลกมันไม่มีอะไรหรอก
มีสองจุดห้าอะไรนะ
เออ
อาจจะไม่มีจุดสองห้านะ
สิแม่นอยู่ดอกยังสั่นล่ะคุณหมอ
ตีแต่ว่ายาชุดซื้อ
อันสองจุดห้า
แต่ว่ายาจุดสองห้าเนี่ยมาซื้อตอนสองปีที่แล้ว สองจุดห้าเพิ่งมาขายในพื้นที่สองปี
อ๋อ
แต่ยาชุด